มันมีรอยครับมันมีรอยครับนี่พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีแม่เอาบางปูนจุงกะกรุบกรุบคเนียบัตวันนี้มากู้ ลอบครับนะครับกู้ลอบไว้ที่ทุ่งนาอุ๊ชิตับนี่เด้อพี่น้อง <laughs> ข้าวก็กำลังเริ่ม แดงแล้วครับ เริ่มสุกนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง คราวก่อนติดปูนา เป็นกิโลกิโลเลยพี่น้อง <laughs> นะครับไม่รู้วันนี้จะมีอะไรเข้าไหม นี่ครับบรรยากาศ ช่วง 5 โมงเย็นครับนี่ครับ5 โมงเย็นนี่ครับวันนี้ก็นา ที่ข้างเคียงลุงข้างเคียงนี่ครับอู้สุกแล้วครับข้าวอุ๊ชิตับ ข้าวอินทรีย์ครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ ปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่เลยพี่น้องนี่ครับข้าวอินทรีย์ อุ๊ชิตับ อยู่แค่นี้ครับขนาดรวงนี่ครับประมาณ คืบหนึ่ง คืบหน่อยๆโอ้เดี๋ยวนี้ข้าวล้มแล้วพี่น้อง อ่ะ ไปดูครับเผื่อมีลูกฟลุก ได้กบนาได้ นี่ครับใส่ไว้ตรงนี้ นี่ครับเข้าก่อนนี่ปูเข้าอู้นั่นนั่นนั่น เห็นแต่ตัวครับอุ้ย ทำไมน้ำขุ่นแต่ฝั่งนี้ มันมีรอยครับมันมีรอยครับนี่พี่น้อง ดูครับ มันมีรอยบืนเข้าครับมีรอยบืนเข้า เดี๋ยวมาลุ้นกันพี่น้อง ว่าจะมีอะไรเด็ดไหมหรือมันจะเป็นรอยปู นะครับโอ้ยปูครับปูเต็มเลย ปูนาอีกแล้วพี่น้องได้ไปดองอีกแล้ว ปูนาทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ ได้ไปดองแล้วพี่น้องนี่ครับมีลูกปลาช่อนด้วย โอเคครับท่านผู้ชมนี่ครับ พอได้ครับนี่ก็เอาไปรวมกับ อีกรอบอีกลังหนึ่งครับพอได้ เกินครึ่งโลครับก็เอาไปดองไว้ ตำส้มตำโอ้มีมดด้วยครับ ตำส้มตำตอน หน้าแล้งหน้าไรนู่นแหละครับ พอได้กินนะครับหาอยู่หากิน เด้อท่านผู้ชม ก็หาอยู่หากินตามสไตล์อุ๊ชิตับนี่แหละครับ อยู่บ้านท้องไร่ท้องนาก็หาปูหาปลากินตามภาษานี่ครับ พอได้ครับปูนา เอาไปดองไว้ตำส้มตำนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับด้วยเด้อจะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์ทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะนะครับ ช่วงนี้ก็อยากได้กล้อง GoPro ครับ ซึ่งอุ๊ชิตับรายได้ของช่องมันน้อยนิดเลยนะครับน้อยนิดมากครับ ทั้งปีเบิกได้อยู่2 ครั้งครับครั้งหนึ่งก็เบิกได้อยู่ 2,000 กว่าบาทหักลบนู่นนั่นนี่ก็เหลือประมาณ 2,000 นิดๆรวมปีหนึ่งไม่ถึง 5,000 ครับอุ๊ชิตับรายได้ YouTube อันนี้อุ๊ชิตับบอกตรงๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องรายได้มีแค่นี้เองครับ ทั้งปีไม่ถึง 5,000 ได้อยู่ประมาณน่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับทั้งปีนะครับแล้วว่า จะสะสมซื้อกล้อง GoPro กี่ปีมันจะได้ครับกล้อง GoPro นี่มัน 15,000 16,000 นะครับ 3-4 ปี <laughs> ยากครับ 3-4 ปีเนี่ยครับก็เลย ต้องหวังพึ่งท่านผู้ชมนี่แหละครับ เข้ามากดติดตาม เข้ามาดูคลิปเยอะๆครับพ่อแม่พี่น้องจะได้มีกล้อง GoPro แล้วก็จะได้ติดมงติดหมวกถ่ายทำจะได้ง่ายนะครับ อันนี้อุชิตับใช้มือถือครับคือเวลาถ่ายทำนี่มันทุลักทุเลมากครับพ่อแม่พี่น้อง ทุลักทุเลแล้วเวลาท่านผู้ชมดูแล้วมันอู้สับไปสับมา ขยับไปขยับมามันปวดหัวปวดหูปวดตา <laughs> นะครับ นี่ครับก่อนจากกันนี่ครับข้าวอุชิตับเด้อพ่อแม่พี่น้องข้าวอินทรีย์ใครอยากกินข้าวอินทรีย์ของอุชิตับก็สั่งได้นะครับ หลังเก็บเกี่ยวเสร็จประมาณช่วงปลายเดือนธันวาก็เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องข้าวอินทรีย์สวยๆครับข้าวหอมมะลิครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ เป็นปุ๋ยธรรมชาตินะครับ น้ำมงน้ำหมัก แล้วก็มีขี้วัวบางส่วนนะครับนี่ครับ ปีนี้สวยงามจริงๆครับข้าวแล้วก็เป็นข้าวอินทรีย์ด้วย ปลอดสารพิษแน่นอนใครอยากชิมใครอยากกินครับ ร่างกายจะได้แข็งแรงไม่มีสารเคมีครับ ต้องกินข้าวอินทรีย์อุชิตับเด้อวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
วัดប្រមីព្រឹងក្លៀនធ្វើនោសារ៉ាដូរូសូសេនរៀនណាប៉ាតានចាស់រៀនគីថាចាំពាក្យសេនគ្រប់រៀនខមាត់យូសិនទឿនមានដែលខែនងយួចាយ។